สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะคะกับช่องของเอมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเอมมาในหัวข้อนะคะว่าหลังจากวันนี้ไปชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเช็คสถานการณ์นะคะของแต่ละท่านแต่ละคนก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ณช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง นะ เอมขอสามใบเหมือนเดิมนะคะ มาเช็คสถานการณ์นะคะว่าแต่ละท่านแต่ละคนสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร อืม อยู่ในช่วงในห้วงของความคิดนะคะ ไต่ตองตกผลึก คิดเยอะคิดมากก็ได้นะ อยู่ในเรื่องของการอยู่ในช่วงของความคุ้นคิด คุ้นคิดนะคะ not for you อ่า อาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่อาจจะ ต้องเดินจากสถานการณ์เก่าออกมาก็ได้นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สำหรับคุณ มันอาจจะ อยู่ในช่วงเวลาของการที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ อืม imagine นะคะ เอ่อ ใต้สำรับ นะคะ บอกให้คุณยืดหยุ่นกับสถานการณ์ที่เจออยู่ณช่วงนี้ แสดงว่าหลายๆคนนะคะ อาจกำลังคุ้นคิด ในเรื่องบางเรื่อง บางสถานการณ์อยู่ณตอนนี้ อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็เป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ อาจจะต้องปล่อยวางลงนะคะ ให้คุณยืดหยุ่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ คุณอาจจะฝันและจินตนาการอะไรบางอย่าง ที่คุณวาดฝันและคาดฝันไว้อะค่ะ ไม่ได้บอกว่าให้คุณจะต้องหมดความคาดหวังนะ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้คุณจะต้องแบบว่า เหมือนเหมือนหมดหวังหรืออะไรกับสิ่งที่คุณเคยเคยคิดและจินตนาการไว้ มีความคาดหวังกับอะไรบางอย่างไว้ แต่ให้คุณยืดหยุ่นกับมันไปในตามสถานการณ์ ในแต่ละเรื่องในแต่ละเหตุการณ์ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา ก็ให้คุณวางใจ อะไรที่มันจะเป็นของเรา มันก็เป็นของเรา คุณอาจจะอยู่ในในห้วงในช่วงของความคิดมากคิดเยอะนะคะ แต่ว่าเหมือนวันนี้ไพ่ไพ่มา เหมือนพี่ไพ่เขามาบอกสถานการณ์ว่าให้คุณ ยืดหยุ่นกับสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันต่อ ขอดูหน่อยนะคะว่า ตอนนี้แต่ละท่านแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้าง เด็กถือดาบนะคะ พลังงานตัวตนขึ้นมาเป็นเด็กถือดาบ ก็ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูงนะคะ มั่นใจในความเป็นตัวเอง กล้าพูดกล้าคิด นะ แต่อาจจะแบบอาจจะใจร้อนไปสักนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นระวังในในในให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนสักหน่อยแล้วกัน อืม อาจจะ กำลังตัดสินใจ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องออกจากสิ่งอะไรเก่าๆเดิมๆออกมานะคะ อืม มันให้เห็นถึงสถานการณ์การต้องละทิ้งอะไรบางอย่างออกมาเนาะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการแบบ แต่ก็ดูแล้วคุณก็พร้อมจะเสี่ยงพร้อมจะลุยออกมานะคะ อ่ะ หลายๆคนอาจจะเป็นในเรื่องสถานการณ์ของความรักรักสามเศร้าด้วยก็ได้ นะคะ ที่ออกจากสถานการณ์ในเรื่องของความรักรักสามเศร้ามาก็ได้นะคะ หรือความเจ็บปวดความเสียใจอะไรบางอย่างที่มันยังติดค้างอยู่ภายในใจคุณอยู่นะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของการบล็อก การปิดกั้น เรื่องของความรู้สึก หรือบล็อกกันทางโซเชียลด้วยก็ได้นะคะ อืม หลายๆคน อยู่ในภาวะของความ โสด หรือเปล่า อ่ะ ถ้าไม่ได้เรื่องของความรักนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรัก ก็มองว่าคุณค่อนข้างจะสันโดษอยู่กับตัวเองนะคะ ค่อนข้างมี ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูง ทำอะไรอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะนะคะ ในช่วงนี้ มีอะไรให้คุณต้องแก้ต้องทำเยอะแยะมากมาย แต่ดูแล้วคุณสู้ไม่ถอย เอ่อ สถานการณ์นะตอนนี้อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์อะ คุณก็เอาตัวเองอะ ดึงตัวเองออกมานะคะ แต่ทีเนี้ย เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มันเป็นสามดาบ เดี๋ยวมาว่ากันต่อ สามดาบว่าจะมาบอกอะไรนะคะ ทุกข์เสียใจเรื่องอะไร อืม การติดอยู่กับสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะ ที่มันอาจจะต้องยืดเยื้อไปอีกสักระยะ นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ถ้าใครโสดก็ยังดูว่าจะต้องโสดยาวๆ ยังต้องโสดยาวๆอยู่ นะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกอยู่กับตัวเองมานาน นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ก็อยู่ในในสถานการณ์ที่เลิกราออกมา ละทิ้งและเลิกรากันออกมานะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ในด้านอื่นๆ เหมือนคุณต้องสู้ต้องลุย มาเยอะหลายอย่าง นะคะ ทำด้วยตัวเอง ลุยด้วยตัวเอง อยู่กับตัวเอง แต่มีความกล้านะ ที่จะตัดสินใจ มีความกล้าที่จะลุย เหมือนใช้พลังงานความเป็นเด็กถือดาบค่ะ ความมีไฟอะไรบางอย่าง ในการเคลียร์ในการจัดการ ดูแบบเหมือนว่าหลังจากนี้คุณอาจจะไม่ได้ต้องมาแบบตกผลึกเยอะอะไรเยอะ ไม่คิดมากคิดเยอะ เพราะก่อนหน้านี้ดูว่าค่อนข้างจะทำอะไรค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากตกผลึกมากๆ ก่อนที่จะพูดอะไรไป ก่อนที่จะทำอะไรไปในสถานการณ์ต่างๆ แต่ดูตัวตนคุณนะตอนนี้เหมือนไม่ได้กลัว มีความเป็นตัวเองสูงนะคะ อะไรถ้ามันจะเกิด ก็จะให้มันเกิด ยอมให้มันเกิด ก็กล้าที่จะตัดสินใจ อะไรที่ไม่ใช่ก็ละทิ้ง แล้วตำแหน่งในอนาคตอะค่ะ มันเหมือนว่าให้คุณยังอาจจะต้องติดอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นความทุกข์ ความไม่สบายใจ เราก็สำหรับคนถ้าโสด ก็ยังดูว่าคุณยังจะโสดไปอีกสักระยะยาวๆเหมือนกันนะ ยังไม่ได้ดูแล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครนะตอนนี้นะคะ อืม เกิดความผิดหวัง ความสูญเสีย ความเสียใจ ความสิ้นหวังอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์ของคุณที่เป็นอยู่นะตอนนี้นะ มันมีในเรื่องของความ การยึดกับความรู้สึกเก่าๆเดิมๆอะไรบางอย่าง นะคะ ความสูญเสียความเสียใจในอดีต แต่มองว่าคุณจะหนักแน่นขึ้นนะ มองว่าคุณจะหนักแน่นขึ้น ดูกันต่อนะ จริงๆด้วยนะคะ สเตน เอ่อ ดูว่าคุณก็ไม่ได้กลัวนะคะ กับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ถามว่าทุกข์ไหม ทุกข์ เสียใจไหม เสียใจ นะคะ แล้วก็อาจจะต้องติดชะงักอยู่กับสถานการณ์อะไรบางสถานการณ์ไปอีกสักระยะยาวๆ แต่ก็คุณมีความเก่ง มีความชาญฉลาด ใช้สติปัญญา และหลายๆอย่างเหมือนตอนนี้เวลาจะตัดสินใจหรือจะพูดหรือจะทำอะไรอะค่ะ ก็ ไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้คิดมากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะในตำแหน่งอดีตของคุณเป็น The Hermit เนาะ อ่า ค่อนข้างจะตกผลึก ทำอะไรค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างจะตกผลึกมากๆพอสมควร ก่อนจะทำอะไรแต่ละอย่าง แต่ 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 แต่ละสิ่งนะคะ แต่ตอนนี้ ดูว่าตัวตนของคุณความเป็นเด็กถือดาบอะ ดูแบบอาจจะไม่ต้องตกผลึกเยอะมากแล้ว อืม ใต้สำรับเป็นเดทนะคะ เหมือนชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ความเป็นเดทเวลามันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าสำหรับใครเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของคุณหรือไม่ ไม่ใช่สถานการณ์ของคุณนะคะ สามารถเลื่อนผ่านคลิปไปได้เลยนะ นะคะ เหมือนกำลังจะจบจากอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจริงๆนะคะ ที่มันอยู่ในสถานการณ์ที่มันทำให้คุณเจ็บปวด ที่มันยืดเยื้อมานาน สิ่งเหล่านี้กำลังจะจบสิ้น แต่อาจจะต้องใช้เวลา เพราะความเป็นเดทว่าเมื่อเวลามันเกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงเวลาเกิดขึ้นแน่นอนมันเกิดผลกระทบกับชีวิตของเราอะค่ะ อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของกายภาพ นะคะ เปลี่ยนในเรื่องของอาหารการกิน เปลี่ยนในเรื่องของการนอน เปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติความคิดการใช้ชีวิต นะคะ บางคน บางคนอาจจะต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย นะคะ มันมีการจบสิ้นอะไรบางอย่าง แล้วมันมี บางคนอาจกำลังจะอยู่ในสถานการณ์นี้นะกำลังอยู่ในช่วงของการแก้ไขกำลังอยู่ในช่วงของการใช้สติปัญญามากๆแต่ถามว่าคุณพร้อมรู้อ่าพร้อมสู้พร้อมลุยไหมดูว่าคุณพร้อมสู้และพร้อมลุยโดยใช้สติปัญญาในตัวตนของคุณนั่นแหละในการที่สู้ในการที่ลุยกับปัญหาที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนค่ะมันกำลังจะสิ้นสุดความเป็นเดทเกิดขึ้นในใต้สำรับแต่การสิ้นสุดเนี้ยมันเป็นการสิ้นสุดที่มันมีผลกระทบกับชีวิตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเอ็มขอขอขยายสามดาบหน่อยอืมอยู่ในภาวะของความลังเลความไม่มั่นใจหรือเส้นทางอะไรบางอย่างนะคะที่จะต้องเลือกที่ต้องตัดสินใจนะเหมือนคุณจะเกิดการตกผลึกอะไรบางอย่างนะคะการพิจารณาการไตร่ตรองการตกผลึกไอ้สิ่งที่คุณไม่มั่นใจไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่คุณก่อนหน้านี้แบบอาจจะต้องใช้ใช้เวลาอีกสักนิดนึงในการพิจารณาการตกผลึกเพราะตอนนี้ยังให้เห็นถึงหลายๆคนนะคะอาจจะยังให้เห็นถึงความไม่มั่นใจว่าจะต้องตัดสินใจไปในทิศทางไหนแต่แน่นอนเมื่อคุณตกผลึกแล้วอะค่ะมองว่าคุณจะตัดสินใจไปในทิศทางที่ด้วยความชาญฉลาดของตัวคุณเองนะนะคะเดี๋ยวเอ็มขอขอดูอีกสักสามใบหลายๆคนน่ากำลังจะจบกับสถานการณ์นี้ว้าวเดี๋ยวซันขึ้นมานะคะหลายๆคนถ้าหลังจากจบสถานการณ์นี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในชีวิตของคุณจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะถ้าใครกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้หรือเจอกำลังเจอสิ่งในแบบที่เอ็มพูดอยู่นะคะอาจจะต้องอดทนไปอีกสักระยะหรือถ้าใครหลุดมาแล้วนะคะคุณกำลังจะได้เจออะไรบางอย่างที่ดีมากๆคุณจะหลุดจากความอึดอัดสถานการณ์ที่ถูกการยึดติดการถูกผูกพันธนาการอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณออกมาไม่ได้นะมันจะมีการได้เคลียร์นะคะเออนะหลายๆคนอาจจะอยู่ในความของความเบื่อหน่ายความไม่ได้ดั่งใจอ่าถ้าใครอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่นะคะมันเหมือนมันเป็นจังหวะของเหมือนเป็นสิ่งที่คุณจะจะจำเป็นจะต้องเจอจะต้องรับเนาะแต่ก็เหมือนไพ่มาบอกว่าคุณมีความมีความฉลาดมีสติปัญญาอ่าสู้ลุยนะคะต่อให้ติดยังไงต่อให้มันไม่ไม่มั่นใจยังไงคุณก็ยังสู้ยังลุยแล้วก็พยายามที่จะผ่านพ้นกับอุปสรรคปัญหาพวกนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะตามหัวข้อวันนี้เนาะเหมือนหลายๆคนถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่เนาะเราเดี๋ยวดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างหลายๆคนอาจจะหลุดมาแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าเดทขึ้นมาเนาะ กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ หรือถ้าใครไม่หลุดก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกัน นะ เพราะว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณอีกอีกครั้งอะนะคะ หลังจากนี้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร อ่ะ มาดูกัน เอ็มขอหกใบนะคะ ห้าเหรียญ ความโดดเดี่ยว อ่า ต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวเนาะ ระวังปัญหาเรื่องของภาวะการเงิน การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลง การจบสิ้น ความโดดเดี่ยว ติดชะงัก อึดอัด ติดขัด อยู่ในสถานการณ์ที่มันผูกพันธนาการนะคะ ออกมาไม่ได้ หกถ้วย การได้รับการช่วยเหลือ การได้รับการเกื้อกูล สี่เหรียญ การยึดติดนะคะ หรือการวางแผนการจัดการ การควบคุมในเรื่องของทรัพย์ก็ได้นะคะ อ่ะก็ระวังในเรื่องของบางคนอาจจะระวังในเรื่องของรถยนต์ด้วยนะ อาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินไปกับเรื่องของรถยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนอาจจะ เหมือนตรงนั้นเป็นตรงนี้เป็นเสียอาจจะเสีย ใช้เวลาพอสมควรอาสี่ไม้เท้า ใต้สำรับ The Tower โอเค หลังจากนี้ไปอาจจะกำลังจะมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณจริงๆ อะไรที่มันอึดอัดติดขัดมานาน นะคะ มันกำลังจะเกิดสถานการณ์อะไรบางอย่าง อาจจะเข้ามาแบบกระทันหัน อันนี้ต้องระมัดระวัง นะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เรื่องของความมั่นคง เรื่องของความ ลองดูดีๆนะ ในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะ อาจจะมีสถานการณ์หนึ่งระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว Tower ขึ้น เดทขึ้น มีการสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเข้ามากระทันหัน แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ อาอาจจะเป็นคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แล้วก็ในเรื่องของคู่ ด้วย นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันถึงเวลา อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการจบสิ้นกันไปนะคะ อืม พลังงานวันนี้ค่อนข้างจะเป็นในทิศทางนี้นะ หลายๆคนอาจจะเจออะไรที่มันเหนื่อยๆหนักๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเราถ้าสถานการณ์สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสักสามใบแล้วกันนะ ขอดูวิธีการแก้ปัญหาสักหน่อยนะคะ ว่าพี่ไพ่จะบอกวิธีการแก้ปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหม วันนี้เหมือนไพ่มาเปลี่ยนมาเอ่อมาเตือนเนาะมาเตือนในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆอ่ะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ เหมือนมันเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่าง เป็นจังหวะเวลาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเจอสิ่งนี้ เรื่องราวเหล่านี้ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความสูญเสีย ความสิ้นหวัง นะคะ แต่แน่นอนค่ะ แสดงว่า ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การจบความสัมพันธ์ จากคนที่ไม่ใช่ จากคนที่ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ อาจจะถึงเวลาที่จะต้อง สิ้นสุดในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ในเรื่องของการงานก็ตาม อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน อาจจะต้องจบสิ้นจากงานเก่าๆ หรือมีเรื่องของการ มันมันเหมือนว่าคุณกำลังอยู่ในโชคชะตาของ อยู่ในจุดของความ คนคนเราอะค่ะ กราฟชีวิตของคนเรามันขึ้นแล้วมันก็ลงเนาะ อันเนี้ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะขาลง ถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานเนี้ยมันฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ นะคะ หรือถ้าฟังไว้เป็นวิทยาทาน ฟังไว้เป็นคีย์กุญแจอะไรบางอย่าง ก็ฟังไว้ดึงเอาแต่พลังงานดีๆไปนะคะ หรือว่าถ้าฟังไว้เป็นเป็นไว้การระวังระมัดระวังตัวนะคะ ก็ก็ฟังไว้นะคะ เอ่อ มันเหมือนให้เห็นว่าคุณจะอยู่ในจุดที่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ และหลังจากวันนี้ไปอ่ะ อาจจะยังมีเรื่องราวอะไรมากมาย ที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาแบบทั้งกระทันหัน มันอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัด ความติดขัด การแก้ไขสถานการณ์ที่มันยาก มันมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี นะคะ แต่มันผ่านไปด้วยความสิ้นหวัง ผ่านไปด้วยความแบบ มันยาก แต่นั่นแหละค่ะ เมื่อมันอยู่ในจุดที่มันดิ่งสุดลงสุด มันเหมือนมาหลังจากนี้ไปมันจะเป็นการสร้างบารมีอะไรของคุณบางอย่าง เหมือนคุณจะต้องไปเจอโชคชะตาอะไรบางอย่าง ในจุดที่มันหนัก เหนื่อย แย่ เป็นการสร้างสมประสบการณ์ให้กับตัวคุณ บางคนแบบ บอกเลยว่าถ้าคุณผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ คุณจะหลังจากนี้ไปถ้าคุณแบบผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้นะ The Emperor ขึ้นมาใต้สำรับ หลังจากนี้ไปอะค่ะ มันเหมือนมันจะเสริมเรื่องทรัพย์ เรื่องบารมี ความมีอำนาจ อ่ะสติปัญญา ความชาญฉลาดอะไรบางอย่างในตัวคุณ สิ่งเหล่านี้เมื่อเวลาที่คุณได้เจอนะวันนี้ค่ะ เพื่อ ในวันข้างหน้า ในอนาคตวันข้างหน้า คุณจะต้องไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม คุณจะต้องไปอยู่ในจุดที่มันมีบารมีมากกว่าเดิม สูงกว่าเดิม คุณเลยจะต้องมารับสถานการณ์ มาเจอสถานการณ์อะไรเหล่านี้ เพื่อเป็นการเตรียมตัวค่ะ เหมือนเป็นบททดสอบอีกหนึ่งบททดสอบนะ ที่หลายๆคนที่วันนี้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ที่กำลังจะเจอเตรียมรับมือเตรียมรับสถานการณ์ และแน่นอนคุณจะผ่านไปด้วยสติปัญญาของคุณ เมื่อคุณผ่านจุดจุดนี้ไปได้บางคนแบบรู้สึกโอ้โหปางตายเลยอะ มันอึดอัดมันเหนื่อยเหลือเกิน แต่เมื่อคุณผ่านจุดนี้ไปได้ ทรัพย์บารมีในวันข้างหน้าจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ อืม แล้วก็ในเรื่องของคู่ด้วยนะ ก็ อะไรที่มันไม่ใช่เนาะ มันถึงเวลามันสิ้นสุด มันสูญเสียกันไป วันข้างหน้าคุณก็จะดึงที่คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ ก็พลังงานวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครฟังเราชอบฟังเราใช่ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วย พลังงานวันนี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรนะคะ ว่าหลังจากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ก็ถือว่าเป็นการมาเตือน เป็นการมาบอกกล่าวกันนะคะ ให้เตรียมพร้อมเตรียมรับมือกันไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ใช้สติปัญญา นะคะ ในการที่จะรอดพ้นรอดผ่านกับสิ่งต่างๆนะ ก็วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็เวลาใครเจออะไรก็ตามเนาะ เอ สำหรับเอมนะคะ เอมก็ใช้ธรรมะนะคะ เป็นการในการเยียวยา เป็นการเข้ามาช่วยเหลือ เป็นการใช้ธรรมะในการเป็นการชี้นำแนวทางให้กับตัวชีวิตเอมนะคะ ก็ฝากทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ใช้หลักของธรรมะนะคะ ในการชี้นำแนวทางในแต่ละท่านแต่ละคน วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ